อย่าใส่แว่นสายตายาวแบบธรรมดาอีกเลย ทั้งทรงเก่าและหนัก ใส่ออกไปข้างนอกแล้วดูแก่กว่าเดิม ตอนนี้ทุกคนหันมาใส่แว่นสายตายาวแบบพับได้มินิแทน พับได้ในหนึ่งวินาที ใส่ในกระเป๋าได้ง่ายๆ ไม่เปลืองพื้นที่ เบาและพกพาสะดวก ที่สำคัญคือดีไซน์ใหม่ทันสมัย ไม่เหมือนแว่นสายตายาวเลย ใส่แล้วดูอ่อนกว่าวัยไป ยี่สิบ ปี
เมื่ออายุมากขึ้น มองเห็นตัวหนังสือเล็กๆไม่ชัด ใส่แว่นสายตายาวแล้วต้องถอดเข้าออกเป็นเรื่องยุ่งยากมาก ขอแนะนำแว่นสายตายาวหลายโฟกัสแบบอัจฉริยะ มองไกลก็ได้มองใกล้ก็ดี รองรับตั้งแต่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ องศาสำหรับแว่นสายตายาว ใส่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใส่นานไม่เหนื่อย ใส่นานไม่เวียนหัว แว่นนี้ดีมาก ใช้ดูหนังสืออ่านข่าวอ่านตัวหนังสือเล็กๆที่บ้าน ร้อยเข็มเย็บผ้า ดูมือถือเล่นหมากรุก ดูคอมพิวเตอร์ดูทีวีได้หมด และยังใส่ออกไปข้างนอก ขับรถเดินทางได้ หน้ากว้างก็ขยายออก หน้าผอมก็ยุบลง ขาแว่นทำจากไทเทเนียมแท้ โครงสร้างทั้งหมดของแว่นทำจากอลลอยไทเทเนียม เลนส์แบ่งออกเป็นสามชั้น เลนส์นำเข้า น้ำหนักเพียง สิบห้า กรัม เบาและสบายบนใบหน้าของคุณ
คิดไม่ถึงเลยว่า แว่นสายตายาวจะสามารถดูทันสมัยได้ขนาดนี้ รูปลักษณ์เรียบหรูและมีระดับ ใส่แล้วสบายดูอ่อนวัย แว่นสายตายาวของเราออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ ไม่เลือกหน้า ไม่จำกัดอายุ มีแบบเดียวทั้งชายหญิง ป้องกันแสงสีฟ้าลดความเหนื่อยล้า ปกป้องดวงตาของเรา ไม่ว่าคุณจะขับรถเที่ยวเล่นนอกบ้าน หรืออ่านหนังสือพิมพ์ที่บ้าน ก็ให้วิสัยทัศน์ที่คมชัด ขาแว่นออกแบบเรียบง่าย เลนส์บางเบามาก ให้พ่อแม่หรือญาติก็เหมาะมาก โรงงานเราขายตรง ทั้งหมดเป็นสินค้าใหม่จากโรงงาน จะส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง หากต้องการซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย